ครับ สวัสดีครับ ผมรัศการศรีสวัสดิ์นะครับ เป็น Product Manager จากบริษัท Sangfor เทคโนโลยีประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมสัมมนาออนไลน์กับทาง Sangfor นะครับ ผมเป็น Product Manager ดูในส่วนของตัว Solution HCI นะครับ เป็นหลักนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดในหัวข้อของการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะครับแล้วก็เราพูดในเรื่องของ business continuity นะครับทำยังไงให้แอปพลิเคชันหรือ service ของลูกค้าสามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ป้องกันในเรื่องของ data loss นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดการในเรื่องของแอปพลิเคชัน โดยเฉพาะในยุคของ Container นะครับ ปัจจุบันการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับ เป็นในรูปแบบของ Container กันหมดแล้วนะแล้วเรามาดูกันว่าเทคโนโลยีที่จะเข้ามาตอบโจทย์มันจะช่วยลูกค้ายังไงได้บ้างนะครับทำให้การพัฒนาแอปพลิเคชันใน Container มันสามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยวันนี้ที่ผมจะพูดก็คือในเรื่องของการทำ business continuity นะครับ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเองครับ เราจะเห็นว่า มีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์นะครับ ที่เราไม่สามารถควบคุมหรือ control ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่าง ๆ นะครับ อย่างเช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหว นะครับ การก่อการจลาจลต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ incident นะครับ accident ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นไฟไหม้ห้อง Data Center นะครับ หรือแม้แต่โควิด สิบเก้า นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้การใช้งานการรันแอปพลิเคชันหลักบน Data Center ที่เดียวนะครับ มันยังไม่ปลอดภัยแล้วก็เพียงพอสำหรับการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าเอ้ยสิ่งที่เราสามารถ ให้บริการกับทางลูกค้าได้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของกฎหมายนะครับ ความคุ้มครองต่างๆนะครับ หลาย ๆ อุตสาหกรรมเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Finance นะครับ โรงพยาบาลนะครับ หลาย ๆ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็คือต้องมีแผนรับมือกับ Business Continuity นะครับ หาก Data Center หรือระบบ ไอ ที Infra หลักที่ Data Center นะครับ มีปัญหาเราจะจัดการแก้ไขนะครับ หรือมีแผนรับมือยังไงได้บ้าง เพราะบางทีมันก็ ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดทีเดียวนะครับ อีกส่วนก็คือในเรื่องของ พี ดี พี เอ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในปีหน้านะครับ จริงๆก็อีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ ที่ตัวนี้จะมีผลนะครับ ซึ่งหลาย ๆ องค์กรนะครับ มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าเองนะครับ ของพนักงานนะครับ ข้อมูล financial การเงินต่างๆ เราจะทำยังไงให้มัน secure แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในโลกของยุคของภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ต่างๆนะครับ ก็ถ้าถ้าเรามาลองมาดูในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเซิร์ฟเวอร์ ระบบ storage อุปกรณ์ network ต่างๆนะครับแน่นอนมันย่อมมีโอกาสที่จะอุปกรณ์จะเสียหายหรือมีปัญหาได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ มี bad sector นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ส่งผลต่อข้อมูลที่เราเก็บไว้นะครับ ถ้าข้อมูลมันเกิดหายหรือมีปัญหาขึ้นมานะครับ เรา เราก็จะไม่สามารถที่จะเอาส่วนนี้มันกลับเข้ามาได้นะครับ หรือแม้แต่ภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ อย่างเช่นไวรัส ransomware ที่เพิ่งเกิดเคสกันไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับ อย่างเช่นเคสของโรงพยาบาลสระบุรีนะครับที่โดน ransomware encrypt ข้อมูลไว้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ ทั้งโรงพยาบาลไม่สามารถให้บริการกับคนไข้ได้นะครับ process ต่างๆนะครับที่เมื่อก่อนเคยอยู่ในระบบ ไอ ที ก็คือตอนนี้ก็คือต้องเป็น manual ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีในเรื่องของการทำ backup ข้อมูลต่างๆ หรือแม้แต่ human error นะครับบางที ไอ ที admin นะครับหรือคนใช้งานแอปพลิเคชันเผลอลบนะครับ เผลอ delete หรือแก้ไขข้อมูลไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ จะทำยังไงให้ Data มันมี integrity สามารถที่จะเอาข้อมูลที่ถูกต้องกลับคืนมาได้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่ที่จะช่วยให้ Data ปลอดภัยนะครับ เมื่อมันเกิดปัญหาหรือเกิด incident ขึ้นมาแน่นอนมันย่อมส่งผลกระทบต่อ business หรือธุรกิจที่ หลาย ๆ องค์กรให้บริการอยู่นะเพราะปัจจุบันระบบเกือบทุกอย่างของทุกบริษัทครับพึ่งพิงระบบ ไอ ที นะผมมั่นใจเลยว่าทุกบริษัทตอนนี้อย่างน้อยต้องมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ทำในการให้บริการพอมันเกิดปัญหาขึ้น <coughs> นะครับ อย่างเช่น เครื่องถูก encrypt ข้อมูลนะครับ หรือถูกขโมยข้อมูลเอาข้อมูลไปเปิดเผยข้างนอกนะครับ แน่นอนมันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของบริษัทนะครับ ส่งผลต่อความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ว่าจะจากลูกค้าเองจากผู้ลงทุนนะครับ หรือผู้บริหารระดับสูงนะครับ ก็จะ ค่อนข้างโฟกัสมาที่ฝั่งของ ไอ ที นะครับทำแล้วเราจะทำยังไงให้ข้อมูลพวกนี้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ จริงๆต้องบอกว่าด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ ก็มันก็มีหลาย component หลายภาคส่วนนะครับที่สามารถเข้ามาช่วย secure ในเรื่องของการทำ data protection นะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่ในระดับฮาร์ดแวร์เองครับ เราอาจจะเอา RAID นะครับทำฮาร์ดดิสก์เป็น RAID นะครับ RAID หนึ่ง RAID ศูนย์ RAID สิบ ต่างๆ เพื่อให้มันมีความ secure ของ Data นะครับ สามารถ access ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ในระดับ Hypervisor นะครับ สามารถทำในเรื่องของ Multi Copy ต่างๆ ได้ ในระดับของแอปพลิเคชันของ วี เอ็ม ต่างๆ ก็มีในเรื่องของการทำ Backup นะครับ จะเห็นว่าในแต่ละเลเวลของ Component มันก็จะมีแต่ละเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการใช่ไหมครับ ซึ่ง ถ้าเราไปทำระบบพวกนี้ ทุกอย่างนะครับ เกิดปัญหาแต่ละจุดเราก็คือต้องไปแก้ไขในแต่ละจุดนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยี HCI เองนะครับ เราทำทุกอย่างเนี้ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือ จัดการที่ศูนย์กลางที่เดียวนะครับ ใช้ตัว HCI เป็น ตัวช่วยในการบริหารจัดการนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำที่ฮาร์ดแวร์ที่ซอฟต์แวร์ที่ระบบ backup ที่นะครับ ระบบแอปพลิเคชันที่นะครับ ในส่วนที่ Sangfor provide นะครับ ตั้งแต่ แรกเลยก็คือหนึ่งในเรื่องของการทำ เอช เอ หรือการทำ redundancy นะครับ สมมุติถ้าเซิร์ฟเวอร์ในคลัสเตอร์หนึ่งเกิดปัญหานะครับ มันก็สามารถที่จะย้ายหรือ move workload ไปรันอีกเครื่องหนึ่งเพื่อให้ ลูกค้าสามารถ access หรือใช้บริการของแอปพลิเคชันตรงนั้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หรือแม้แต่ Data Center หลักมีปัญหานะครับ เราก็สามารถที่จะย้ายหรือ move workload ไปในฝั่งของ ดี อาร์ site นะครับ ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Sangfor provide ให้นะครับ มันจะค่อนข้างแตกต่างจากเทคโนโลยีแบบเดิมที่เราต้องไปดูในแต่ละ layer ในแต่ละ component เองนะครับ Sangfor provide ให้ในภาพรวมเลยในเรื่องของ business ให้สามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นโซลูชันที่ค่อนข้างง่าย simple แล้วก็ตอบโจทย์กับทางลูกค้านะครับ ก็ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างในเรื่องของการทำ data protection นะครับ Sangfor มีการทำสิ่งที่เรียกว่า multi copy นะครับ วี เอ็ม ชุดเนี้ยชุดหนึ่งนะครับ จะมีการทำ copy redundant ข้อมูลไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง ชุด สาม ชุด ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกเป็น per วี เอ็ม ได้เลยนะครับ นั่นนั่นหมายถึงว่าถ้า ฮาร์ดแวร์ชุดที่ หนึ่ง เสียหายนะครับ ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการยังสามารถที่จะ access ข้อมูลจาก node อื่น ๆ ที่อยู่ในคลัสเตอร์เดียวกันบนระบบ HCI ได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำ backup นะครับ เวลา ระบบมีปัญหาอย่างเช่นติด ransomware หรือไฟล์อยู่ๆก็หายไปนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะกู้ข้อมูลกลับคืนมาได้ ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ทั้งในระดับ file level เอง ทั้งในระดับ วี เอ็ม เองนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น โซลูชันรูปแบบอื่นครับ อาจจะต้องใช้ซอฟต์แวร์ backup เข้ามาทำงานร่วมด้วย ซึ่งบางทีมันก็อาจจะติดปัญหาในเรื่องของ compatibility นะครับ ความ ยากง่ายในการใช้งานนะครับ ต้อง manage หลายหน้าจอนะครับ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลาที่ใช้ในการกู้ แล้วก็สำรองข้อมูลที่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ Sangfor ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นก็สามารถที่จะกู้ระบบทุกอย่างกลับคืนมาได้แล้วนะครับ เป็นในระดับแค่ นาทีเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ Sangfor provide ให้เลย ตัวนี้เราเรียกว่าเทคโนโลยี Continuous Data Protection ผมขอเรียกย่อๆว่าตัว ซี ดี พี นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ เรียกได้ว่าการทำ Real Time Backup นะครับ ซึ่งตัว Real Time Backup นี่ครับ มันจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์หรือแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ เวลาเกิดปัญหานะครับ ลูกค้าสามารถที่จะย้อนกลับไปยังจุดไหนของ ก่อนที่มันจะเกิด incident ได้ โดยที่ Data Loss นะครับ ถือว่าน้อยที่สุดในตลาดนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อ performance นะครับในการใช้งาน นะครับ แต่ ส่วนถัดมานะครับ เมื่อกี้เราเห็นในในมุมมองของการทำ data protection ในเรื่องของการทำ redundant นะครับ ในเรื่องของการทำ backup ไปเก็บยังอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ส่วนถัดมาผมมองว่าหลาย ๆ องค์กรน่าจะกำลังหาโซลูชันอยู่ก็คือในเรื่องของการป้องกัน ransomware นะครับ ซึ่ง Sangfor เราเองนะครับมีโซลูชันทางด้าน security ที่เข้ามาช่วยป้องกันนะครับก่อนที่ ransomware จะเข้ามาใน data center ของเรานะครับ เรามีตั้งแต่โซลูชันที่เป็น next gen firewall นะครับ ระบบ endpoint security แล้วก็ product ใหม่ของเราก็คือตัว Cyber Command ตัวนี้พูดง่ายก็คือเป็นศูนย์ Security Operation Center หรือ เอส โอ ซี นะครับ ที่มันจะคอย monitor พฤติกรรมที่อยู่ใน Data Center ของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะระดับ Infra นะครับ ระดับ Network นะครับ ระดับ Endpoint นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตัวที่คอยรวบรวมข้อมูลต่างๆ วิเคราะห์พฤติกรรมแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับเพื่อใช้ในการ detect malware นะครับ เมื่อใดก็ตามที่มันเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกติจาก วี เอ็ม หรือเครื่องเครื่องใดเครื่องหนึ่งครับ มันจะสั่งให้ ตัว component ของมันครับทำการ snapshot ข้อมูลที่อยู่บน วี เอ็ม นั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ ransomware มัน encrypt ข้อมูลทั้งหมดออกไป แล้วก็สามารถดึง วี เอ็ม ตรงนั้นนะครับ หรือ isolate ออกไปจากระบบ network ได้ทำให้เครื่องอื่นๆ เครื่องแม่ข่ายหรือเครื่องข่ายอื่นปลอดภัยจากการที่จะถูก ransomware โจมตีภายใน network เดียวกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Solution Sangfor provide ให้ เราเรียกว่าตัว Automate Security Protection นะครับ ก็ทำให้ทุกอย่างใน Data Center มัน automate มากขึ้น นะครับ ก็จะเห็นว่าในในเรื่องของการทำ business continuity นะครับ เรามีการทำตั้งแต่ในในระดับฮาร์ดแวร์ ในระดับคลัสเตอร์เดียวกันนะครับ หรือเราเรียกว่าการทำ เอช เอ นะครับ การทำข้าม site นะครับ ข้าม site อาจจะเป็น site ที่ หนึ่ง site ที่สอง นะครับ อาจจะเป็นตึกใกล้ๆกันนะครับ เราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า Active Active Data Center นะครับ ก็คือสามารถ provide ให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มี downtime เลย ไม่มี data loss เลยนะครับ อาร์ พี โอ อาร์ ที โอ เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ หรือกรณีที่ เมืองเมืองนี้เกิดมีปัญหาขึ้นนะครับ ไม่สามารถให้บริการได้ ไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ หรือเกิด incident อะไรก็แล้วแต่นะครับ เรายังมีโซลูชันในเรื่องของการทำ ดี อาร์ site นะครับ ซึ่ง อาร์ พี โอ อยู่เพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้น นะครับ แล้วก็เวลาในการกู้ใช้เวลาเพียงแค่ระดับนาทีในการกู้ระบบทุกอย่างให้กลับคืนมาให้สามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันอันนี้คือความ มหัศจรรย์ของตัว Solution Hyper Converged นะครับ ที่เข้ามาช่วยกับทางลูกค้า อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกอย่างนะครับ เราเรามี built-in ให้หมดเลยนะครับ ไม่ไม่ว่าจะตั้งแต่ระดับฮาร์ดแวร์ ในระดับซอฟต์แวร์นะครับ ตัวในฝั่งของ Compute Storage ระดับ Network นะครับ ระบบ Security Manage จากระบบ จี ยู ไอ หน้าเดียว ซึ่งของ Sangfor เราเองเป็น Software Defined Data Center นะครับ สามารถเอาไปลงบนฮาร์ดแวร์แบรนด์อะไรก็ได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์เริ่มต้นเพียงแค่ สอง เครื่องเท่านั้น นะครับ ก็สามารถบริหารจัดการตามตามที่ requirement ลูกค้าต้องการได้นะครับ เราจะเห็นว่าพอเรานำตัว HCI เข้ามาใช้งานในองค์กรนะครับ สิ่งที่มันช่วยเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ Data Center แบบเดิมก็คือในในเรื่องของ Business Continuity นะครับ ช่วยลดในเรื่องของ Downtime อาร์ พี โอ อาร์ ที โอ น้อยลงนะครับ Manage ได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วยลดในเรื่องของ Data Loss ที่มันจะเกิดขึ้นกับข้อมูลขององค์กรนะครับ ถัดมาอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นนะครับ กับฟีเจอร์นี้นะครับ ที่เรากำลังจะ launch ออกมาในเดือนหน้านะครับ ก็คือในเรื่องของการ support การทำ Container นะครับ ช่วยให้การพัฒนาแอปพลิเคชันของลูกค้านะครับ สามารถ develop แอปพลิเคชัน แล้วก็ใช้งานได้อย่าง รวดเร็วไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ การทำ scaling ต่างๆ ก็สามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เราลองมาดูถึงเทรนด์หรือพฤติกรรมในปัจจุบันนะครับ จาก การ เก็บรวบรวมข้อมูลของ Third Party นะครับ เราจะเห็นว่า ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับแอปพลิเคชันทั่วโลกมีถึง สามร้อย กว่าล้านแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะมีแอปพลิเคชันทั้งหมดเกือบ แปดร้อย ล้านแอปพลิเคชัน ซึ่งจะเห็นว่าการเติบโตมันก้าวกระโดดมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ ก็คือตัว Container นะครับ มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ของแอปพลิเคชัน นะครับ การโทษครับ เข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของการพัฒนาแอปพลิเคชัน จากรูปแบบเดิมนะครับ รูปแบบเดิมเราจะเรียกว่าตัว monolith นะครับ ก็คือเรามี ฮาร์ดแวร์ชุดหนึ่งนะครับ มี ซี พี ยู Memory Storage นะครับ แล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันอยู่บนบนนั้นเลยนะครับ มี โอ เอส รันอยู่บนนั้นนะครับ ซึ่งข้อเสียของมันก็คือ ในในเรื่องของการย้ายการ migrate ต่างๆนะครับ มันทำได้ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ flexible มากเท่าเท่าที่ควรนะครับ แต่พอเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ เทรนในปัจจุบันเรา พัฒนาแอปพลิเคชัน เราเราเรียกตัวนี้ว่าการทำ microservice architecture นะครับ จากแอปพลิเคชันใหญ่ๆนะครับ เราแตกย่อยเป็นส่วนๆนะครับ เป็นเราเราเรียกว่าก็คือแต่ละ service นะครับ เวลาที่เราต้องการพัฒนาแอปพลิเคชัน เราไม่จำเป็นต้อง down ระบบทั้งหมดนะครับ เราจะพัฒนาเฉพาะบางส่วนนะครับ เราจะแก้ไขเฉพาะบางส่วนทำให้การพัฒนาขึ้นระบบต่างๆ มันทำเป็นไปได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง มามามายึดติดกับระบบที่เป็น monolith แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวคอนเทนเนอร์เองนะครับ มันมันมันไม่ใช่คอนเทนเนอร์ที่ เป็นตู้แบบนั้นนะครับ คอนเทนเนอร์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือเทคโนโลยีอย่างเช่นตัว Docker นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นมาตรฐานหลักนะครับที่หลาย ๆ ที่ใช้ในการรันตัวคอนเทนเนอร์นะครับ ก็ตัวเนี้ย มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการใช้งานแอปพลิเคชันหรือ infra ของลูกค้ายังไงบ้างนะครับ เมื่อก่อนเราเรารันเป็น วี เอ็ม ใช่ไหมครับ สร้าง วี เอ็ม ขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะครับ ลง Windows ลง Linux นะครับ แล้วก็ลงแอปเข้าไป มีแอปใหม่เราก็ต้อง provide resource เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า วี เอ็ม แต่ละเครื่องแค่เอาไปรัน โอ เอส ก็ต้องใช้ทรัพยากร ซี พี ยู Memory เป็นระดับกิกแล้วนะครับ แต่พอเป็นระบบคอนเทนเนอร์นะครับ เราอาจจะใช้เพียงแค่ระดับเมกะไบต์เองนะครับ เพื่อใช้ในการรัน Service Container นะครับ แล้วก็แต่ละแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมี environment เป็นของตัวเองนะครับ ตรงนี้อาจจะมี library หรือตัวนี้อาจจะเรียก Python นะครับ หรือ library อะไรก็ก็แล้วแต่นะครับของตัวเองนะครับ พอต้องการไปรันระบบอื่นก็มี environment ที่แยกของตัวเองทำให้ความสะดวกก็คือในเรื่องของการโยกย้ายแอปพลิเคชัน สามารถย้ายไปรันบนแพลตฟอร์มใดๆก็ได้นะครับ ในโลกไม่ว่าจะเป็น Public Cloud Private Cloud เป็น Windows เป็น Linux นะครับ การการ Portable มันสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างสมมุติลูกค้าวันนี้อาจจะรันแอปพลิเคชันบน เอ ดับเบิลยู เอส บน Azure นะครับ ถ้าต้องการที่จะย้ายมารันบน HCI ก็สามารถทำได้ง่ายเพียงแค่ไม่กี่คลิกเองนะครับ ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เทคโนโลยีคอนเทนเนอร์นะครับ provide ให้ให้กับทางฝั่งของ Application Developer นะครับ สามารถทำงานทำการรันแอปพลิเคชันนะครับ การสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากคอนเทนเนอร์แล้วนะครับ เรายังมีอีก component หนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อนนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าตัวคอนเทนเนอร์นะครับในองค์กรหนึ่งอาจจะมีเป็นร้อย มีเป็นพันคอนเทนเนอร์ ซึ่งทีม ไอ ที หรือทีม Infra ไม่สามารถ manage มันได้หมดนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่หลาย ๆ ท่านน่าจะพอเคยได้ยินกันมาบ้างก็คือตัว Kubernetes นะครับ Kubernetes ก็คือตัวระบบ Orchestration นะครับ หรือตัวที่เป็นส่วนที่จะเข้ามา control คอนเทนเนอร์ต่าง ๆ นะครับทำให้มันสามารถบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของการ Auto Deploy นะครับ การทำ Scaling ต่างๆ การ Manage ต่างๆ เราจะจัดการที่ตัวคอนเทนเนอร์เอ้ยโทษครับตัว Kubernetes ที่เดียวนะครับ ซึ่งสิ่งที่ Kubernetes provide ให้ก็คือเราอาจจะมองมันเป็น robot ก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการย้ายตู้คอนเทนเนอร์หลาย ๆ ตู้นะครับ เพื่อที่จะขนส่งไป ship ไปยังให้ให้ทางลูกค้านะครับ แล้วเรามี infra หลาย ๆ ที่นะครับ ในในภาพนี้เราอาจจะเทียบเป็นเรือนะครับ เรือขนส่งนะครับ ก็ Kubernetes ก็คือ robot ที่จะเข้ามาคอยบริหารจัดการให้เราว่า เอ้ยคอนเทนเนอร์ชุดนี้เอาไปรันบนเซิร์ฟเวอร์หรือ unit ไหนนะครับ เราเพียงแค่ออกคำสั่งนะครับ ถ้าต้องการ resource เพิ่มนะครับ ก็ provide เพิ่มเข้าไป robot ตัวนี้จะเป็นคนจัดการให้เราช่วย มันก็จะเข้ามาช่วยลดในเรื่องของความซับซ้อนลงนะครับ ถามว่า เอ้ย แล้วทำไมหลาย ๆ ที่ถึงนำตัว Container กับ Kubernetes มาใช้งานนะครับ เหตุผลหลัก ๆ เลยก็คือในเรื่องของการสเกลนะครับ ถ้าถ้าเราลองเทียบกับ infra แบบเดิมนะครับ ที่เป็นรันเป็น วี เอ็ม นะครับ การทำ scaling นะครับ ไปรันบน เซิร์ฟเวอร์หรือ node อื่น ๆ มันจะทำได้ค่อนข้างยาก แต่พอเป็นตัว Container มันสามารถทำได้ไวมากขึ้น การ portable นะครับ สามารถย้ายข้ามแพลตฟอร์มได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีแบบเดิมๆนะครับ การขึ้นแอปพลิเคชันใหม่นะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะต้องมารันบนระบบ test นะครับ ก่อนที่จะไป production นะครับ ซึ่งบางทีก็อาจจะมีการ require ในเรื่องของ library นะครับ ในเรื่องของ environment ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาคลาสสิกที่หลาย ๆ ที่หลาย ๆ องค์กรเจอในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ในเรื่องของ cost นะครับ การใช้งานทรัพยากรต่าง ๆ ในองค์กรก็ลดลงด้วยนะครับ แทนที่เราจะต้องมา provide วี เอ็ม ให้กับแต่ละแอปพลิเคชันนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันทำได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้ง Docker เอง ทั้ง Kubernetes เองนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจหลักที่ช่วยผลักดันในเรื่องของการทำ DevOps ให้มันสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ process สามารถทำงานได้ไวขึ้นนะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นสร้างแอปพลิเคชันนะครับ การ test การทดสอบ การ deploy นะครับ การบริหารจัดการนะครับ หรือการมอนิเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในฝั่งของแอปพลิเคชัน และทีม Infra ให้สามารถบริหารจัดการมันได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะพอด้วยเนื่องด้วยโลกของเทคโนโลยีในสมัยก่อนนะครับ เราอาจจะรันเซิร์ฟเอ่อรันแอปพลิเคชันบน วี เอ็ม กับแอปพลิเคชันที่มันจะมาในอนาคตก็คือในเรื่องของการทำ Container นะครับตัวซึ่งตัว HCI ของเรานะครับ สามารถรองรับทั้ง สอง แพลตฟอร์มนี้ด้วยในระบบเดียวกันได้เลยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปหาอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวมาทำงานร่วมนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่ Sangfor provide ให้กับทางลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรามีตัวโซลูชันที่เรียกว่า Sangfor Kube Manager นะครับ พูดง่ายมันก็คือ Commercial Edition ของตัว Kube Manager เออโทษครับ ของตัว Kubernetes นะครับ ซึ่งปกติ Kubernetes จะเป็น Open Source นะครับ ในเรื่องของการ support ต่างๆ ในเรื่องของการ Service นะครับ ก็อันนี้เวลาเจอปัญหาหรือเจอเคสอะไรก็อาจจะเราอาจจะอิงจาก Community เป็นหลักใช่ไหมแต่พอเป็นตัว Kube Manager นะครับ เราพัฒนาทุกอย่างให้มันใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกขึ้นเป็น จี ยู ไอ นะครับเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะเอามารันเพิ่มบนระบบ Hyperconverged นะครับ ก็ช่วยให้การจัดการง่ายขึ้นนะครับ ในเรื่องของการ support ต่างๆนะครับแล้วก็มีทีมที่ช่วยในการ support กับทางลูกค้าเวลาติดเคสติดปัญหาอะไรต่างๆ ก็สามารถให้ทาง Sangfor ช่วยเข้ามานะครับ involve หรือแก้ไขปัญหาได้นะครับ ก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็น Unified Platform นะครับ manage จาก จี ยู ไอ หน้าเดียว ในเรื่องของการทำ Life Cycle Management ของแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถ assign role นะครับของแต่ละแอปพลิเคชัน แต่ละโปรเจกต์ได้เลยนะครับ มีการเก็บในเรื่องของ logging ต่างๆนะครับ การบริหารจัดการเกี่ยวกับการทำ Auto Scale นะครับ การ deploy application นะครับ ระบบมีความ secure มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีของตัวจากตัว HCI นะครับ รวมถึงสิ่งสิ่งที่เรา provide นะครับ ก็คือในเรื่องของการอัปเดต patch แอปพลิเคชันต่างๆ ในอนาคตก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้สูงมากนะครับ ช่วยให้การพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าในณตอนนี้นะครับจะพัฒนาแอปพลิเคชัน บนแบบคลาวด์เลย หรือจะ transform จากระบบเดิมมา หรือจะ migrate จาก Public Cloud มานะครับแพลตฟอร์มของ Sangfor เราก็สามารถ support ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับของลูกค้าหลาย ๆ ที่นะครับ ซึ่งบริษัทใหญ่ ๆ อย่างเช่น New York Times นะครับ Airbnb นะครับ ซึ่งเขาเป็นผู้ให้บริการระดับโลกนะครับ ก็ในปัจจุบันเขาก็ใช้เทคโนโลยี Container กับ Kubernetes เข้ามาช่วยในการจัดการนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเราจะเห็นภาพจากเคสจริง case study จริง ๆ ได้เลยว่า จากเมื่อก่อนอาจจะใช้เวลา deploy เป็นชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะ run แอปพลิเคชันพัฒนาหรือ push feature ใหม่ๆขึ้นมา แต่ตรงนี้เปลี่ยนให้เหลือเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้อยากจะฝากทาง partner กับทางลูกค้าของ Sangfor นะครับ ถ้าท่านใดสนใจตัว Container นะครับ ก็ในเดือนหน้านะครับ เราก็จะมี run ตัว จี เอ นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ออกมาให้กับทางลูกค้าได้ใช้งานนะครับ จริงๆ ตอนนี้เราก็มีเป็นตัว beta ให้ให้ลองแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าสนใจสามารถติดต่อทาง Channel Sale นะครับ กับทางตัวแทนหรือ partner ที่ขายโซลูชันของ Sangfor ได้นะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ